เนี่ยสบู่กาแฟค่ะ สบู่สบู่กาแฟค่ะ อันนี้สบู่กาแฟเล็กๆนะคะ ทราบข่าวทราบข่าวในอำเภอสว่างแดนดินว่าสบู่โรงแรมหมด ก็เลยประกาศขาย ทั่วราชอาณาจักรนะคะ ของเด็กนักเรียนทำไว้ค่ะ ของ เอ่อถ้าเหมาเนี่ยอยู่อยู่ในนี้ถ้าเหมาเหมาเนี่ยก็ จากเด็กที่ตั้งราคาขาย สามสิบเก้า บาทเนี่ยนะ เออสี่สี่ก้อนร้อยเลย สบู่ของการโรงแรมแล้วก็การบัญชี ที่เต็มไปหมดนี่ที่ลังเหลืออีกหลายลังที่ไม่ได้โชว์นะ ก็มาขายของให้เด็กนักเรียนค่ะ สบู่จะเป็นสบู่ว่านงวงช้าง สบู่มีถุงฟอกด้วยนะคะ ฟอกขัดขัดขี้ไคลได้นี่ค่ะ ถุงฟอกอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย วันนี้มาขายทราบว่าตอนนี้นั้นสบู่ของโรงแรมในทุกที่นี่ก็หมดก็เลยมาเสนอสบู่ของเด็กๆของเด็กๆนะคะ ว่า สี่ก้อนร้อยบาท เป็นสบู่สมุนไพร บางชิ้นนี่มีถุงด้วยเนี่ยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะตัวนี้นี่มีถุงด้วยติด สามสิบเก้า บาทเลยเห็นไหมคะสามสิบเก้า บาทเลย เนี่ย ขายสี่ก้อนร้อยหรือใครให้เงินสดเนี่ยค่ะ ราคาตกลงกันได้ เด็กผลิตไว้เยอะมากเลยทีเดียวนะ มีเป็นพันๆก้อน ก็มาช่วยกันช่วยเด็กๆในเทศกาลสงกรานต์พอไปเล่นน้ำมาแล้วแป้งมันจะคันที่ปะแป้งกันนะคะ น้ำหอมที่หอมไม่ไม่หอมสักไหร่ก็ฟอกด้วยสบู่ ฟอกด้วยสบู่แม่ผอนี่แหละค่ะ เย็นชื่นใจขี้ไคลหลุดนะคะ